รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello.
Hey, Alex.
Hey, how are you doing?
Well, I'm doing fine, but I'm glad that I see you.
Ah, it's good, good.
You
Have a seat. Let's take a sit.
that I can't stop. Oh,
Ah, let's take a seat. I
yeah, it's
came a long way here.
really? Ah, visit me.
สวัสดีครับคุณผู้ชม
There you go.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาอังกฤษติดดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการของเราก็นำเสนอขึ้นโดย ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มาเยี่ยมที่บ้านคุณเฮอร์แมนนะครับ ดูกำลังขมักเขม้นกวาดพื้นบ้านอยู่นะฮะว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยนะครับ ว่าจะพาคุณผู้ชมกับคุณเฮอร์แมนไปเที่ยวที่ไหนดีเรามาถามคุณเฮอร์แมนกันดูดีกว่า I was just explaining to them that I have no idea where we're going to go today. So, where do you want to go?
I do not know.
Well, I have no idea. I've run out of ideas.
Oei, then we have a problem.
Ah.
But anyway, if you find something, please give me first time to clean my terrace here.
Oh,
Because I'm sweeping. I bought a new broom and
I see.
I want to use it.
คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ถามคุณเฮอร์แมนไปว่าเนี่ยวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะครับ I have no idea ผมนึกไม่ออกเลยนะครับ ไม่มีไอเดียเลย นึกไม่ออกเลย I have no idea where to go today. ผมนึกไม่ออกเลยว่าวันนี้จะไปที่ไหนดีนะครับ คุณเฮอร์แมนก็เลยบอกว่า I have to finish sweeping my house first นะครับ I have to finish ก็คือผมต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อน finish ก็คือทำบางอย่างให้เสร็จสิ้น finish นะฮะ I have to finish sweeping. Sweeping ก็คือการกวาดนั่นเองนะครับ หมายถึงกวาดบ้านนะครับ คุณเฮอร์แมนเขาบอกว่าเนี่ยขอกวาดบ้านให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวที่ไหนก็ค่อยว่ากัน ผมก็เลยนึกขึ้นได้เลยเนี่ย เดี๋ยวขอถามเจ้าตัวก่อนนะครับ I have one question for you first.
Mm-hmm.
Do you know what this is made from?
I do not know, but I can tell you only one thing. I found it in the supermarket and it is easy to use. <laughs> So,
This is synthetic fiber.
oh, it's not a natural product.
No, it's synthetic.
Oui, I see.
ผม
Mm.
ถามคุณเฮอร์แมนนะครับว่าเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าไอเนี่ยทำมาจากอะไรนะครับไม้กวาดอันนี้ คุณเฮอร์แมนก็บอกว่า I do not know ผมไม่รู้นะครับ I do not know but I do know แต่ผมรู้ว่า I got this from the supermarket
Uh-uh.
ผมไปได้สิ่งนี้ไปซื้อไอ้ไม้กวาดอันนี้เนี่ยมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ผมก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยอันนี้นะครับ เป็น synthetic fiber synthetic แปลว่าเส้นสังเคราะห์นะครับ synthetic สังเคราะห์ fiber ก็คือเส้นใยนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นไม้กวาดที่ทำมาจากเส้นใยสังเคราะห์นะฮะ ทีนี้เนี่ยมีไม้กวาดชนิดหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะพาคุณเฮอร์แมนไปแนะนำให้เขารู้จักนะครับ เป็นเส้นใยที่ทำมาจากธรรมชาติ There's actually one place that they make authentic organic brooms. คุณผู้ชมครับ ผมบอกคุณเฮอร์แมนไปนะครับว่าเนี่ยผมจะพาคุณเฮอร์แมนไปชมสถานที่ที่หนึ่ง ซึ่งเขาทำไม้กวาด ซึ่งส่วนผสมเนี่ยส่วนประกอบทำมาจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนไม้กวาดแล้วก็ส่วนด้ามจับเนี่ย handle เนี่ยด้ามจับนะครับทำมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและมันคืออะไรนะครับ ไปกันเลยดีกว่า Shall we?
Well, let me first finish here, huh?
Okay,
Yeah, thank you.
go ahead. คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมและคุณเฮอร์แมนก็ได้มาอยู่ที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ เราได้มาอยู่กันที่แหล่งที่ผลิตไม้กวาดดอกหญ้า และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่กับผู้ชำนาญการทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ซึ่งได้ทำไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยมาร่วม 8 ปีแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับ ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยทางภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะใช้คำว่า broom broom ซึ่งแปลว่าไม้กวาด แล้วด้วยความที่ว่าเอาดอกหญ้าเนี่ยเอาหญ้าเนี่ยมาทำไม้กวาดนะครับ มาทำส่วนที่ใช้กวาดเนี่ยเขาจะเรียกหญ้าว่า grass เอามารวมกันก็ grass broom นั่นเองนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ ไม้กวาดหญ้านะครับ ไม้กวาดดอกหญ้า grass broom ส่วนช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เนี่ยฮะเราใช้ปัดกวาดเนี่ยเขาบางทีเขาก็ใช้เรียกว่า brush นะครับ หรือว่า ส่วนที่ปัดเนี่ยใช้ปัด brush brush แปลว่าปัดนะครับ อันนี้เป็นส่วน brush ส่วนด้านนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า handle hand ที่แปลว่ามือนะครับ handle ก็คือที่จับนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าจำไม่ทันก็จดไว้นะครับ ฝึกท่องไปเรื่อยๆ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวก็จะติดอยู่ในหัวเราเองนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เป็นผู้ชำนาญการทำไม้กวาดดอกหญ้ามากว่า 8 ปี คุณลุงบุญลือยินดีโพธนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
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 คุณลุงครับผมได้ยินมาว่าคุณลุงเนี่ยทำไม้กวาดดอกหญ้ามา 8 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เป๊ะๆเลยอะฮะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงทำอะไรมาก่อนเหรอครับ
ผมทำช่างไม้
ช่างไม้อะฮะ
ครับปลูกบ้านอะไรเงี้ย
ปลูกบ้านอะไรอย่างนี้ แล้วทำไมคุณลุงถึงเปลี่ยนใจมาทำไม้กวาดดอกหญ้าล่ะครับ
พอผมตกเป็นอุบัติเหตุนะตกบ้านมา แล้วผมทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
แล้วผมก็มาจับอาชีพทำไม้กวาด
อ๋อ ก็คือจากงานหนักมาทำงานเบา
ก็เป็นงานเบานะครับ
คุณลุงครับเผอิญเนี่ยครับวันนี้ผมมีคู่หูต่างวัยมาด้วยครับเขาเป็นชาวเบลเยียม ชื่อคุณเฮอร์แมนครับเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนใจวัฒนธรรมไทยวิถีไทยแล้วก็ภูมิปัญญาชาวไทยนะครับผมเลยพาเขามาได้รับความรู้เพิ่มเติมนะฮะก็ยังไงก็แนะนำเขาด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นไม้กวาดดอกหญ้าอย่างนี้เนี่ยฮะต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างครับ ใช้อะไรมั่งเนี่ยฮะ
อ๋อผมไปซื้อวัตถุดิบมาจากปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
แล้วก็เอามาทำไม้กวาดแล้วก็มาซื้อด้าม
ครับอันนี้เป็นหญ้าใช่ไหมฮะหญ้าแห้ง
เป็นหญ้าครับ หญ้าแห้งครับ
So one of the ingredients, this one is dried grass. I believe they handpick the grass. They select the nice grass.
I see. I see. Uh-uh. But yeah, it should be.
Then they dried it.
Dry. Mm.
มีหญ้าแล้วมีอะไรอีกแล้วครับ
มีด้ามนี่ครับ
ด้ามอันนี้ไม้อะไรเหรอครับ
ไม้เขาเรียกไม้ไผ่นะครับ
ไม้ไผ่นะฮะอ๋อใช่เป็นปล้องๆอย่างเงี้ย
ครับ
They use bamboo stick
Mm-hmm.
for the handle.
I see.
Bamboo ก็คือไม้ไผ่นั่นเองนะฮะ Bamboo stick ก็ stick เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษที่เขาเอาไว้เรียกวัตถุที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแท่งๆนะฮะเขาใช้คำว่า stick ได้หมดเลย
Mm.
bamboo stick อันนี้เป็นไม้ไผ่นะฮะ
And somebody decorated or what? Huh? It's a bit decorated, I think.
Oh, the lines.
Yeah, yeah, it's a bit decorated.
อ๋อ คุณเฮอร์แมนนะครับ เขาถามว่า is it decorated? Decorate ก็คือตกแต่งนะครับ decorate แปลว่าตกแต่ง เขาถามว่าเนี่ยลายๆพวกนี้มันคืออะไรเหรอ มันคือการตกแต่งหรือเปล่า คุณลุงครับลายมันมาจากไหนล่ะครับ ผมสังเกตเห็น
ลาย มันมาแบบนี้เลยแต่มันเขามาตกแต่งทีนะครับ
ตกแต่งอะฮะ
เขามีขั้นตอนทำเขามีเกลียวมีอะไรทำเป็นลวดสวมแล้วก็ลนไฟแล้วก็มาเป็นเกลียวแบบนี้
อืม อ๋อ อ๋อ
เขามีแบบมาเลยสวมไปแล้วเวลาลนไฟมันร้อนมันก็เป็นลายแบบนี้
อ๋อ ก็คือเอาลวดมาพัน อันนี้คือเขาเตรียมมาตอนเราไปซื้อ
พัน ทำครับเขาก็ทำให้เสร็จ
When he bought
Yeah.
the material, the bamboo,
Yeah. Uh-huh.
it's already pre-prepared.
I see.
And what they did was
Yeah.
they put wires around it
Yeah.
in lines.
Uh-huh.
Then they heat it up, so the wires made these.
Ah, so it's not really painted, it's more burned.
No, it's not. Yes, it's burnt into the skin.
It's burnt. Ah, that's nice. Mm, that's nice. So it will not burn off. It stay. Ah.
ก็มีหญ้า มีไม้ไผ่นะฮะ
ครับ
แล้วก็เชือกด้วยใช่ไหมครับ
ครับเชือกด้วย
เชือกอะไรครับเนี่ย
เขาเรียกไนล่อนธรรมดาเลยนะ
อ๋อเป็นไนลอนนะฮะ เพื่อความคงทนใช่
Nylon.
ครับ
ไหมฮะแล้วยืดหยุ่น แล้วนอกเหนือจากนี้มีผมเห็นตรงนี้นะฮะ มีมีดด้วยใช่ไหมครับ
มีมีดมีกรรไกร
มีดกับกรรไกรเอาไว้ทำอะไรบ้างอะครับ
มีดเดียวไว้เฉือนไอ้เขาเรียกก้นไม้กวาดนะอันนี้เรียกก็จะเรียกว่าท้ายไม้กวาดก็ได้เวลาเราเฉือนเนี่ย
อ๋อแต่งทรงใช่ไหมครับ
แต่งทรงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วให้มันดูสวยงามนะถ้าธรรมดาถ้าเราไม่แต่งมันก็เป็นลักษณะนี้เราถากไปมันก็มึงไม่สวย
Uh-huh.
อ๋อเราก็เลยต้องเหลาให้สวย
ตั้งเราให้สวยเราออกมาเป็นรูปแบบนี้
อืม
ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันก็ทรงไม่สวยนะ
เออ ฮะ
ก็ลูกค้าก็ไม่ติดตา
So he uses the knife to shape the
Can I see now that?
cone.
Bit sharp? I can shave myself with it. Mm. It should go.
Yes, it is sharp.
It should go to shave. Mm.
คุณเฮอร์แมนก็บอกว่าเนี่ยมีดค่อนข้างจะคมนะครับ
<laughs>
sharp sharp คือคมนะฮะแล้วก็กรรไกรนี่ผมขอเดาว่าเอาไว้ตั
Can shave with.
ตัดเชือก
ดเชือก
Mm.
โอเคฮะ
But when now this is finished,
อืม
this, so there is no lacquer or something to keep it tight or what?
อืม
Just the thread.
คุณเฮอร์แมนนะครับเขาถามว่าเนี่ยฮะ this is finished เขาบอกว่าเนี่ยมันเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น there is no lacquer มันไม่มี lacquer หรือว่าอะไรเคลือบใช่ไหมครับ นี่คือเสร็จแค่นี้
ครับ มีเสร็จขั้นตอนเสร็จแค่นี้เลยครับ
ไม่ต้องลง
ไม่ต้องลง
น้ำมันยางหรือว่าแลกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
No.
ไม่ต้องลงครับ
ทำไมล่ะครับ
Ah, so they stay like this.
มันถ้าเราลงไอ้นี่นะแล้วถ้าเราลงน้ำมันยางแล้วชันนะพอมันจะแข็งตัวแต่ช่วงแค่ที่เราลงนะ
ฮะ
Mm.
แล้วพอไปแล้วตรงนี้มันจะกรอบ
อ๋อ อ๋อแล้วมันจะหักหลุดได้
พอแค่นี้กรอบมันจะหัก
Mm.
หลุดได้
อย่างนี้ยืดหยุ่นกว่าและทนกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
The reason they don't put any lacquer or rubber on it is because the knitting itself
Huh? Yeah. Yeah.
is already tight enough
Well, yeah, it seemed pretty.
and it's flexible.
Mm.
If you put lacquer on it, it's too hard. When you use it,
I can break.
this part
<coughs> Will break.
will break off
I see.
and it will fall into pieces.
Mm.
But like this, it will be much more tougher,
Mm-hmm. Mm-hmm.
durable.
But it's very nice done, etc. But I sit with a big question. What is the advantage about the grass broom and the plastic broom like we use in the West?
อืมคุณลุงเขาถามว่าข้อได้เปรียบของไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยฮะมันดีกว่าไม้กวาดพลาสติกยังไงล่ะครับ
อ๋อไอ้ข้อได้ข้อเสียมันแต่ถ้าความทนพลาสติกมันก็ทนกว่าอันนี้มันไม่คงไม่ทนกว่าพลาสติกหรอก
อืม
แต่เวลากวาดนะมันจะไออ่อนนุ่มนะมันจะแพ้ไอ้นี่
อ
ไอ้นั่นื
ม
มันอ่อนไปเลยอันนี้ยืดหยุ่นนะ
ก็คือไม้กวาดพลาสติกเท่าที่ผมจำได้มันจะกวาดแล้วพวกเศษฝุ่นเศษขยะอะไรนี่เด้งกระเด็นไป3เมตร 3วาแต่อันนี้นี่จะค่อยๆ
อ่า อ่า
เกลี่ยเกลี่ยไปใช่ไหมฮะมันจะแบบถนัดมือกว่าด้วย
อืม ครับ
เบามือกว่าด้วยมันไม่แบบแข็งๆสากๆ
ครับ
So this one is more gentle, softer,
Uh-huh.
and when you brush
Yeah.
all the dirt, all the junk and garbage, it won't jump off like you do when you use plastic, because
Well, yeah, with plastic. Yeah.
plastic is too hard. This is soft.
Mm.
เมื่อสักครู่นะครับคุณเฮอร์แมนเขาก็ได้ถามถึงข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อเสียเปรียบระหว่างไม้กวาดพลาสติก แล้วก็ไม้กวาดดอกหญ้าอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ใช้คำว่า What are the advantage?
Mm-hmm.
What are the advantage? What are ก็คือมีอะไรบ้าง advantage ก็คือข้อได้เปรียบนะครับ เป็นการถามว่าเนี่ยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันดีกว่ายังไงหรอนะฮะข้อได้เปรียบเนี่ยของไม้กวาดพลาสติกก็อาจจะดีตรงที่คงทนกว่านะครับ ใช้คำว่า durable นะฮะ durable คงทน หรือใช้อีกคำหนึ่งก็ได้นะครับ ว่าที่แปลว่าทนหรือถึกนะฮะเขาใช้คำว่า tough tough นะฮะจะมีความหมายว่าแน่นเหนียวก็ได้นะครับ เวลาเราไปเคี้ยวขนมอะไรพวกที่แบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะฮะเราบอกว่า tough ก็ได้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยข้อได้เปรียบของไม้กวาดธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยก็คืออ่อนนุ่มกว่านะครับ จะสบายมือกว่า จะไม่แข็งแล้วเวลากวาดเนี่ยเศษขยะเนี่ยจะไม่กระเด็นนะครับ จะไม่กระเด็นกระดอนเราสามารถลากไปได้ ถนัดมือกว่าด้วยนะฮะก็จะบอกว่าเนี่ยไม้กวาดชนิดนี้ it's softer ก็คือนุ่มกว่านั่นเองนะฮะ softer
Mm.
ทีนี้เนี่ยเราได้รู้ระหว่างข้อได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว ผมอยากทราบขั้นตอนการทำบ้างฮะว่าก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะก่อนที่จะเอาไปใช้งานได้ต้องทำยังไงบ้างครับ
อ๋อผมก็ต้องเอาด้ามแบบนี้นะครับเอามาตอกตะปูนะเอามาตอกตะปูแล้วเอาเชือกผูกเนี่ยเดี๋ยวจะทำวิธีบอกให้แต่ว่าตะปูเนี่ยเอาเชือก
ครับ อ๋อ
ผูก
So the first step
แล้วก็อันนี้มาหุ้ม
อืม
มาหุ้มมาหุ้ม
งั้นเดี๋ยวก่อนนะฮะ ก็คือขั้นแรกเท่าที่ผมเข้าใจก็คือเอาไม้มา ตอกตะปู
ตอกตะปู
He first puts a nail in.
Yeah.
Nails
Uh-huh.
อ่าฮะก็คือ nail เนี่ยก็คือตะปูนะครับ ไม่ใช่เล็บแปลว่าเล็บก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราคงไม่เอาเล็บจิ้มเข้าไปนะ <laughs> จิ้มไม่เข้า ก็เนี่ยตอกตะปูลงไป nail
Uh-huh.
เสร็จปุ๊บก็เอาเชือกเนี่ยมาขึงกับตะปูใช่ไหมครับ
ผูกกับตะปูครับ
Then he then ties a knot on the nail
Yeah.
and then start putting the grass on
I see.
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็ตอกตะปูก่อน ขึงเชือกแล้วก็เอา
ตอกตะปูครับ แล้วอันนี้มาเข้า
ดอกหญ้ามา
เข้า พอเข้าเสร็จแล้วมันจะเป็นมาเป็นลักษณะนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะพูดว่าเสร็จแล้วมาเป็นลักษณะนี้
Ah,
ครับ
มากองๆนี้
That's the base of the broom then.
ครับ
Yes, I think this is the spine of it all, I think.
Uh-huh.
Basically, there's the nail.
Yeah.
Nail it in, and then you have these ropes.
Uh-huh. Yeah.
You tie the rope around the broom to keep the core tight.
Hmm. Uh-huh. I see.
ผมใช้คำว่าเจาะตะปูนะครับ ก็คือ put a nail in นะฮะ hammer a nail in ก็ได้นะครับ
Mm.
hammer ก็คือค้อนนั่นเองตอก hammer a nail in หรือ put a nail in ก็คือเอาตะปูตอกเข้าไป เสร็จปุ๊บก็ขึงเชือก then wrap the rope around หรือ bind the rope around ก็คือการพันเชือกรอบนะฮะ
Mm.
โดยที่มี grass หรือว่าหญ้าเนี่ยห่อไว้ตรงนี้ แล้วก็มัดเชือกไว้ให้เป็นแกนกลาง
ครับ
แกนกลางผมใช้คำว่า core นะฮะ core แกนกลาง อีกคำหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ spine spine เนี่ยแปลว่ากระดูกสันหลังนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เปรียบเทียบได้เหมือนเป็นกระดูกสันหลัง เป็นแกนกลางนะฮะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะตรึง
ครับ ครับ
ไอ้ใบไม้กวาดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เสร็จปุ๊บทำอะไรต่อครับ
มาใส่ปีกสองปีกนี้ก่อนแล้วก็มาทำ
อ๋อเป็นเหมือนปีกด้านบน
ปีกหุ้มอันนี้มันปีกหุ้มอันนี้
เป็น หุ้มแกนกลางอีก
หุ้มกลาง
อ๋อ
มันต้องหุ้มทั้งสองแถบหุ้มสองแถบ
ครับ
แล้วเวลานั้นเราเสร็จแล้วเรามาใส่ปีกข้าง ให้มันแบนออกมาให้มันเป็นลักษณะก็จะมากลายมาเป็นลักษณะนี้
ฮะ
เสร็จแล้วนะเราจะเป็นลักษณะนี้
เสร็จแล้ว โอ้โห <laughs> แค่นี้เอง
ครับไม่ยากมีขั้นตอนสั้นๆนะ
ไวมาก
มันเป็นลักษณะนี้
พูดเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับผม
ทำยาก ยากครับ
ดูปมแล้วเนี่ย
เวลาพูดง่าย
<laughs> นะฮะ So the first step after you put a nail in
Put the nail. Mm.
and you wrap the grass around it,
Yeah.
you add two more stems
Uh-huh.
on each side
Yeah.
to strengthen the core.
Uh-huh.
Then you add the grass on the side, the wings.
Yeah, but it seems all very easy, but I don't know if I don't know. I think one of my hands is wrong. I don't think I can do.
คุณเฮอร์แมนก็พูดเหมือนผมอะครับบอกว่าเนี่ย it seems easy
Mm.
it seems easy ก็คือดูเหมือนจะง่ายนะครับ seem มาจากคำว่า see ก็คือการมองเห็นนะฮะ seems ก็คือดูเหมือนเปรียบเสมือน seems easy ก็คือดูเหมือนง่ายนะฮะ แต่ว่าท่าทางจะไม่ง่ายนะฮะ
<laughs> You cannot.
ดูค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าชำนาญแล้วก็คงจะสบายบรือใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ยากนะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บก็ ตกแต่ง
ตกแต่ง
เหลา
Mm.
แล้ว ต่อวันหนึ่งนี่ทำได้สัก กี่ก้านนะครับ
ถ้าผมทำกันจริงเลยนะไม่ได้นั่งอะไรนะประมาณ12 อันโหลหนึ่ง
12โหลหนึ่งพอดี
ครับ
เรา
แต่ส่วนมากผมทำไม่ถึงเพราะว่าผมปวดหลัง ถ้า
ก็ต้องมีพักผ่อนบ้าง อารมณ์ศิลปิน
ครับ
<laughs> He says that each day maximum he can make a dozen of these.
A dozen? I think in a dozen of days I make one.
<laughs> เขาบอกว่าเนี่ยคุณลุง หนึ่งวันทำได้โหลหนึ่งของเขาเนี่ย12วันทำได้ก้านหนึ่ง
<laughs> Maybe, maybe. <laughs> Yeah.
คุณลุงครับแล้ว อย่างเงี้ยนะฮะ เราเอาไปขายที่ไหนบ้างเหรอครับ
ผมมีชลบุรีนะครับ
ชลบุรีอะฮะ
ชลบุรี
อ๋อก็ไม่ไกลมาก
มารับ ไม่ไกลมาก
แล้วมีส่งออกไปนอกไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ He doesn't export yet. That's your chance.
Yeah, maybe, yeah.
<laughs>
But I don't know. I think to export to Europe, to fill a container, it will be a lot of brooms.
Yeah, so it will take several days.
I think, yeah, I think. Mm.
ผมบอกคุณเฮอร์แมนไปนะครับ คุณลุงยังไม่ส่งออกใช่ไหมฮะ ผมก็เลยแซวเนี่ย คุณลุงคนนี้นะครับ คุณลุงเฮอร์แมนเนี่ยเขามาจากเบลเยียมนะฮะ บอกว่าเนี่ย it's your chance เป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับ
Mm.
เนี่ยเอาไปส่งออกสินำเข้าเข้าเบลเยียมเลย
Mm.
คุณเฮอร์แมนก็เลยบอกว่า อ๋อ เนี่ยมันก็นำเข้าได้อะนะ I can นำเข้าได้ แต่ว่า ถ้าขนไปเนี่ยใส่คอนเทนเนอร์ไปนะครับ กว่าจะเต็มเนี่ยคงแก่ตายไปก่อนนะ เพราะว่า วันละโหล
Mm. Well, maybe there is a market for it. Mm.
A niche market, handmade,
Yeah, well, yeah,
it will cost more
I'm surprised the day of today that they make this by hand.
in Europe.
Really.
คุณเฮอร์แมนเขาบอกว่าเนี่ยเขา แปลกใจมากเลยนะครับที่ ได้เห็นไม้กวาดที่ทำโดยมือนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นที่ยุโรปนะครับ ของที่ทำด้วยมือเนี่ยแพงมาก
ครับ
นะฮะ ก็เป็นของดีนะของคุณภาพดีทนด้วย
If I look here, that is not really made. It's It's like an art.
Engineered.
Yeah, it's an art. They are weaving.
เขาบอกว่าเนี่ยพอเขามาเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยรายละเอียดเยอะมากนะครับเป็นมีทั้งการสานดูเหมือนเราถักเป็นปมอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะมันดูเหมือนการทำศิลปะมากกว่า เหมือนเป็นแบบผลงานศิลปะมากกว่าฮะก็เป็นสิ่งที่เขาทำให้เขาชื่นชม วัฒนธรรมไทยแล้วก็ภูมิปัญญาของไทยๆนะฮะ
I wonder where he learned that. Or is that an idea of himself or?
ถา มได้ด้วยก็ได้นะ
อือฮึคุณเฮอร์แมนเขาถามนะครับว่า I wonder where he learned that นะฮะ I wonder where he learned ก็คือ
Yeah.
I wonder ผมสงสัยเหลือเกิน where he learned ก็คือเขาเรียนรู้มาจากไหน
เรียนที่อะไรกศนนะ
อ๋อกศนการศึกษานอก
ศาสนา นอกโรงเรียนสถานที่อะไรเนี่ย
Mm.
เขามาจัดสอน
He learned it from the it's an educational course
An educational program.
outside of schools.
I see.
คุณลุงครับไหนๆเราก็มีเนี่ยฮะชาวเบลเยียมมาแล้ว คุณลุงมีอะไรอยากจะคุยกับชาวต่างประเทศไหมครับ เดี๋ยวจะให้ชาวเบลเยียมคุณลุงคนนี้ฮะสื่อสารให้
มาเมืองไทยนี่ดีไหม
อ๋อ
ดีไหม ประเทศไทยเนี่ย
He says, do you like Thailand? Is it good?
Thailand is one of my favorites country. No, it's the favorite of it.
The favorite.
Yeah, yeah.
<laughs>
I like it here very much. Yeah, yeah.
ผมถามคุณเฮอร์แมนไปนะครับ ด้วยคำถามของคุณลุงเนี่ย Do you like Thailand? ก็คือคุณชอบเมืองไทยหรือเปล่านะฮะ แล้วผมก็เสริมตอนท้ายไปนะฮะว่า Is it good นะฮะ
Mm-mm.
to you นะฮะ
Mm.
มันดีสำหรับคุณหรือเปล่า คุณชอบไหม มันดีไหม คุณเฮอร์แมนก็เลยบอกว่า It is my favorite, the favorite
Mm. Yes, it is.
country.
It is.
The favorite ก็คือเป็นประเทศที่โปรดปราน the favorite ก็คือเป็นสิ่งที่โปรดปรานที่สุดนะฮะ the favorite country country ซึ่งแปลว่าประเทศ ก็หมายความว่าเนี่ยนะประเทศนี้กินใจเข้าไปแล้วนะฮะ ซื้อใจไปเรียบร้อยอ้าวไหนๆเราก็ได้คุยกับชาวต่างประเทศแล้วนะครับ คุณลุงมีอะไรอยากฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ ที่เป็นชาวไทยเนี่ยฮะ
ผมอยากจะฝากท่านชาวบ้านและชาวปทุมทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ช่วยมาอุดหนุนสินค้าโอท็อปของชาวปทุม แล้วก็ของกลุ่มชาวบ้านที่ผมก่อร่างสร้างตัวโดยผมเอง แล้วผมจะภูมิใจมากที่สุดนะครับ
Mm-hmm.
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมนะครับแล้วก็คุณเฮอร์แมนเนี่ยก็ประทับใจมากนะครับที่ได้โอกาสมาสนทนากับคุณลุงในวันนี้นะฮะแล้วให้คุณลุงเนี่ยได้มาสาธิตวิธีการทำไม้กวาดดอกหญ้า แล้วก็ได้ให้ความรู้ใหม่ๆกับผมแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษไปกับผมด้วยนะครับในรายการภาษาอังกฤษติดดินวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการภาษาอังกฤษติดดินแล้วนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากได้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกับทางรายการเราเนี่ยก็ติดต่อส่งจดหมายเข้ามาได้เลยนะครับ ทางทีมงานเรารออยู่สำหรับวันนี้เนี่ยคุณบุญลือคุณเฮอร์แมนและผมเนี่ยก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนคราวหน้ารายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมชุมชนไหน ไปดูกิจกรรมอะไรและผลิตภัณฑ์อะไรก็คงต้องติดตามชมกันดูนะครับ สวัสดีครับ